พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความยุติธรรมที่มาพร้อมการอารักขา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ในโอกาสนี้ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับมี 2-3 ครอบครัวที่ท่านได้กรุณาเดินทางจากที่ไกลจากต่างแดนได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมดูพันธกิจที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับคนหนึ่งก็คือแม่วิลาวันเดินทางมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มีโอกาสมาเยี่ยมมาดูที่พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์และก็มีโอกาสบริจาคข้าวสารให้กับพันธกิจของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านและอีกครอบครัวหนึ่งก็เป็นครอบครัวของคุณแม่จิราพรและสามีของท่านได้กรุณาแวะมาเยี่ยมเยียนมาดูพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับท่านก็ได้มีโอกาสไปดูห้องพักดูที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็มีโอกาสได้พบกับลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์เพราะว่าถ้ามาเยี่ยมแล้วมีโอกาสเจอเด็กๆนั้นก็จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพราะว่าวันธรรมดาแล้วลูกๆก็จะไปโรงเรียนกันก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งก็เย็นเลยนะครับเรียนกันจนถึง 5 โมงเย็นนะครับดังนั้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณผู้ฟังที่ได้ระลึกถึงพวกเราได้มีโอกาสเมื่อไหร่ท่านก็แวะเวียนมาเยี่ยมมาแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจกับลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับดังนั้นจึงกราบเรียนเชิญคุณผู้ฟังนะครับที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมเยียนอยากจะมาดูว่าพันธกิจนี้ดูแลเด็กได้อย่างไร มีเด็กจำนวนกี่คนท่านจะได้มาเห็นด้วยตาของท่านเองและมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองจะได้รู้ว่าเรามีความจำเป็นมีความขาดเหลือสิ่งใดอยู่นะครับท่านจะได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนตามความเหมาะสมได้ต่อไปนะครับขอขอบพระคุณและขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมเยียนพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 35 ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผมถือว่าเป็นหมายสำคัญสำหรับพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะพูดถึงเรื่องเมืองลี้ภัยเมืองของเลวีที่เป็นมรดกเป็นกรรมสิทธิ์ที่แต่ละเผ่านั้นจะยกให้เผ่าเลวีเป็นมรดกนะครับและนอกจากนี้ยังใช้เป็นเมืองลี้ภัยสำหรับคนที่เป็นฆาตกรโดยไม่เจตนาจะได้หลบไปอยู่ที่นั่นและมีโอกาสรอดชีวิตจากการถูกแก้แค้นตาแทนตาฟันแทนฟันโลหิตแทนโลหิตอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมถือว่านี่เป็นพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าได้ให้โอกาสคนที่ทำผิดทำบาปคนที่ผิดพลาดในชีวิตยังมีที่ในการจะหลบในการที่จะได้รับการอารักขาในการปกป้องให้มีชีวิตรอดในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อตัวเองจะได้พ้นมลทินบาปขอบคุณพระเจ้านะครับผมถือว่านี่เป็นหมายสำคัญที่เล็งถึงพระคุณพระพรที่เราจะได้รับความรอดเมื่อเราเข้าลี้ภัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็จะพ้นมลทินบาปของเราเหมือนกับเมืองลี้ภัยที่เราจะมาศึกษาด้วยกันในพระธรรมกันดารวิถีในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 35 เราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อ 6 ไปจนถึงข้อที่ 34 นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 35 ข้อ 6 ถึงข้อ 34 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมืองที่พวกเจ้าจะยกให้แก่คนเลวีนั้นคือเมืองลี้ภัย6เมืองซึ่งเจ้าจะอนุญาตให้ผู้ที่ฆ่าคนหลบหนีไปที่นั่น และเจ้าจงเพิ่มให้พวกเขาอีก42เมือง เมืองทั้งหมดที่เจ้ายกให้คนเลวีก็จะเป็น48เมืองรวมทั้งทุ่งหญ้าของเมืองเหล่านั้นด้วย เมืองต่างๆที่เจ้าจะยกให้พวกเขาจากกรรมสิทธิ์ของคนอิสราเอลนั้นให้เอาเมืองมากหน่อยจากเผ่าใหญ่ และเอาเมืองน้อยหน่อยจากเผ่าเล็กให้แต่ละเผ่ายกเมืองแก่คนเลวีตามส่วนของมรดกที่ได้รับ เมืองลี้ภัย พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวกับคนอิสราเอลและพูดกับพวกเขาว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าในแผ่นดินคานาอัน เจ้าจงเลือกเมืองต่างๆให้เป็นเมืองลี้ภัยสำหรับเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้ผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาหลบหนีไปอยู่ที่นั่นได้ ให้เมืองเหล่านั้นเป็นเมืองลี้ภัยจากผู้แก้แค้นสำหรับพวกเจ้า เพื่อไม่ให้ผู้ฆ่าคนต้องตาย ก่อนที่เขาจะยืนต่อหน้าชุมนุมชนและรับการพิพากษา เมืองต่างๆที่เจ้ายกให้นั้นจะเป็นเมืองลี้ภัย6เมืองสำหรับพวกเจ้า เจ้าจงให้3เมืองอยู่ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน และอีก3เมืองอยู่ในแผ่นดินคานาอันให้เป็นเมืองลี้ภัย ทั้ง6เมืองนี้ให้เป็นเมืองลี้ภัยสำหรับคนอิสราเอลคนต่างด้าวและคนที่มาอาศัยอยู่ท่ามกลางเขา เพื่อให้ผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาทุกคนจะหลบหนีไปที่นั่นได้ เรื่องผู้ฆ่าคนและการแก้แค้น แต่ถ้าใครตีคนด้วยเครื่องมือเหล็กจนคนนั้นตายเขาก็เป็นฆาตกร ฆาตกรต้องถูกประหารชีวิต และถ้าใครทุบคนด้วยก้อนหินในมือที่มีขนาดฆ่าคนได้แล้วคนนั้นตายเขาก็เป็นฆาตกร ฆาตกรต้องถูกประหารชีวิต หรือใครใช้ไม้ในมือซึ่งมีขนาดฆ่าคนได้ตีคน แล้วคนนั้นตายเขาเป็นฆาตกร ฆาตกรต้องถูกประหารชีวิต ให้ผู้แก้แค้นแทนโลหิตเองเป็นผู้ประหารชีวิตฆาตกรนั้น ให้ผู้แก้แค้นแทนโลหิตประหารชีวิตคนนั้นเมื่อพบเขา ถ้าใครแทงคนอื่นด้วยความเกลียดชังหรือซุ่มคอยขว้างจนคนนั้นตายหรือชกด้วยมือจนคนนั้นตายเพราะเป็นศัตรูกัน ให้ประหารชีวิตผู้ที่ทำให้คนนั้นตาย เขาเป็นฆาตกร ให้ผู้แก้แค้นแทนโลหิตประหารชีวิตฆาตกรเมื่อพบเขา แต่ถ้าใครแทงถูกคนอื่นอย่างกระทันหันโดยไม่ได้เป็นศัตรูกัน หรือเอาอะไรขว้างถูกเขาโดยไม่ได้ดักซุ่มอยู่ หรือใช้ก้อนหินขนาดฆ่าคนได้ขว้างถูกเขาโดยไม่เห็นแล้วคนนั้นตายแต่เขาไม่ได้เป็นศัตรูและไม่ได้มุ่งทำร้ายคนนั้น ก็ให้ชุมนุมชนตัดสินความระหว่างผู้ฆ่าคนและผู้แก้แค้นแทนโลหิตตามกฎหมายนี้ ให้ชุมนุมชนช่วยผู้ที่ฆ่าคนให้พ้นจากมือของผู้แก้แค้นแทนโลหิต ให้ชุมนุมชนนำตัวเขากลับไปยังเมืองลี้ภัยที่เขาหลบหนีไปอยู่นั้น ให้เขาอาศัยอยู่ที่นั่นจนกว่ามหาปุโรหิตผู้ได้รับการเจิมด้วยน้ำมันบริสุทธิ์จะถึงแก่กรรม แต่ถ้าเมื่อไรที่ผู้ฆ่าคนออกจากเขตเมืองลี้ภัยซึ่งเขาหนีเข้าไปอยู่นั้น และผู้แก้แค้นแทนโลหิตพบคนนั้นที่นอกเขตเมืองลี้ภัย แล้วผู้แก้แค้นแทนโลหิตฆ่าผู้ฆ่าคนนั้นเขาก็ไม่มีความผิดจากการฆ่าคน เพราะว่าผู้ฆ่าคนนั้นต้องอยู่ในเขตเมืองลี้ภัยจนกว่ามหาปุโรหิตจะถึงแก่กรรม หลังจากมหาปุโรหิตถึงแก่กรรมแล้วผู้ฆ่าคนนั้นจึงจะกลับไปยังที่ดินซึ่งเขาถือกรรมสิทธิ์อยู่นั้นได้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักเกณฑ์แห่งกฎหมายของเจ้าตลอดไป ในทุกๆที่ที่เจ้าอาศัยอยู่ ใครก็ตามที่ฆ่าคน ก็ให้ฆาตกรนั้นถูกประหารชีวิตตามปากคำของพยาน แต่อย่าประหารใครด้วยพยานเพียงปากเดียว ยิ่งกว่านั้น ห้ามเจ้ารับค่าไถ่ชีวิตของผู้ฆ่าคนที่มีความผิดถึงตาย เพราะเขาต้องตายแน่นอน และห้ามเจ้ารับค่าไถ่ของคนที่หลบหนีไปยังเมืองลี้ภัยเพื่อให้กลับมาอยู่ในที่ดินของเขาก่อนที่มหาปุโรหิตจะถึงแก่กรรม ดังนั้นพวกเจ้าจึงจะไม่ทำให้แผ่นดินที่เจ้าอยู่เป็นมลทินเพราะโลหิตทำให้แผ่นดินเป็นมลทิน และไม่มีอะไรที่จะชำระแผ่นดินให้หมดมลทินจากโลหิตที่หลั่งลงบนนั้น นอกจากโลหิตของผู้นั้นที่ทำให้โลหิตหลั่งลง ห้ามเจ้าทำให้แผ่นดินที่เจ้าอาศัยอยู่ซึ่งเราเองก็อยู่ท่ามกลางนั้นเป็นมลทิน เพราะว่าเราคือพระยาเวห์ผู้อยู่ท่ามกลางคนอิสราเอล จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่35ข้อ6ถึงข้อ34คุณผู้ฟังครับในพระธรรมกันดารวิถีบทที่35นี้นะครับ เราจะเห็นภาพของเมืองต่างๆสำหรับคนเลวีและเมืองลี้ภัยต่างๆได้ถูกกำหนดเอาไว้นะครับโดยแบ่งย่อยเอาไว้อย่างนี้ว่า เมืองต่างๆของคนเลวี และเมืองลี้ภัยต่างๆที่ถูกกำหนดเอาไว้ และกฎหมายเกี่ยวกับการฆาตกรรม คุณผู้ฟังครับ เมื่อพวกอิสราเอลได้เข้าไปพิชิตแผ่นดินที่ทรงสัญญานั้นแล้ว พระเจ้าก็ตรัสผ่านทางโมเสสว่าแต่ละตระกูลจะต้องจัดหาเมืองต่างๆเพื่อเป็นที่อาศัยของคนเลวี พวกเขาจะต้องจัดหาที่ดินรอบๆแต่ละเมืองไว้เป็นทุ่งหญ้า นั้นก็คือเป็นทุ่งหญ้าสำหรับเป็นอาหารของบรรดาฝูงสัตว์ของพวกเขานะครับ เมืองทั้งหมด 48 เมืองและทุ่งหญ้าที่ติดกันจะต้องถูกยกให้กับคนเลวี และจากเมืองเหล่านี้ มี6เมืองได้ถูกกำหนดไว้ให้เป็นเมืองลี้ภัย ซึ่งเป็นที่สำหรับคนเหล่านั้นที่ทำผิดโทษฐานฆ่าคนตาย สามารถที่จะหนีไปลี้ภัยได้ คุณผู้ฟังครับการยกเมืองเหล่านี้ให้แก่คนเลวีนั้นจะต้องเป็นไปตามสัดส่วนตามขนาดของแต่ละตระกูล ตระกูลที่ใหญ่กว่าก็จะต้องให้เมืองที่เยอะกว่า ส่วนตระกูลที่เล็กกว่าก็ให้น้อยกว่าได้นะครับ และจากทั้ง6เมืองนี้ที่ถูกกำหนดให้เป็นเมืองลี้ภัยนะครับจะต้องมี3เมืองอยู่ที่ฝั่งคานาอันของแม่น้ำจอร์แดนและอีก3เมืองก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สำหรับกฎหมายเกี่ยวกับการฆาตกรรมและการเป็นผู้ฆ่าคนนั้นได้ถูกกล่าวเพิ่มเติมว่าผู้ที่ตีอีกคนหนึ่งด้วยเครื่องมือเหล็กจนคนนั้นตาย จะต้องถูกถือว่าเป็นฆาตกรและเขาจะต้องถูกประหารชีวิต และถ้าผู้ใดใช้หินก้อนหนึ่งหรืออาวุธทำด้วยไม้แล้วไปทำให้อีกคนหนึ่งถึงแก่ความตาย เขาก็จะต้องถูกประหารชีวิตในฐานะฆาตกรเช่นกัน และนอกจากนี้นะครับให้ผู้อาฆาตโลหิตเองเป็นผู้ประหารชีวิตฆาตกรนั้น ถ้าผู้อาฆาตพบเขาเมื่อใด ก็ให้ประหารชีวิตเสีย ซึ่งนี่เป็นการฆาตกรรมที่ทำให้ผู้อื่นตายด้วยมือของคนนั้นนะครับเขาจะต้องถูกประหารชีวิต อย่างไรก็ตามนะครับหากผู้ใดเกิดเสียชีวิตโดยบังเอิญด้วยน้ำมือของคนอีกคนหนึ่ง บรรดาผู้นำชุมนุมชนก็จะต้องตัดสิน และถ้าหากพวกเขาถือว่าเป็นการฆ่าคนโดยไม่ได้เจตนา ผู้ที่มีความผิดนั้นก็จะต้องถูกมอบให้แก่เมืองลี้ภัย เขาจึงจะต้องอาศัยอยู่ที่เมืองลี้ภัยนั้นไปจนกว่ามหาปุโรหิตผู้ที่ดำรงตำแหน่งนั้นเสียชีวิตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามหากว่าผู้ฆ่าคน ไม่ยอมอยู่ในเมืองลี้ภัย และผู้อาฆาตโลหิตพบเขาและฆ่าเขา ผู้อาฆาตโลหิตก็ไม่ถูกถือว่ามีความผิดใดๆแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่มหาปุโรหิตเสียชีวิตแล้ว ผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาที่อยู่ในเมืองลี้ภัยนั้นก็สามารถกลับไปยังบ้านเดิมของตนในฐานะเสรีชนได้โดยไม่มีความผิดนะครับ ความยุติธรรมจึงจะต้องถูกรักษาไว้ในแผ่นดินนั้น การฆาตกรรมจะต้องเป็นการกระทำผิดที่มีโทษประหารชีวิต ผู้ใดที่หนีไปยังเมืองลี้ภัย ก็ไม่สามารถถูกไถ่ตัวจากที่นั่นได้นะครับ การทำให้โลหิตตกอย่างอยุติธรรม จะทำให้แผ่นดินของพวกเขาเป็นมลทินไป ดังนั้นคนอิสราเอลจึงถูกกำชับอย่างแข็งขันที่จะไม่ให้ทำให้แผ่นดินของตนเป็นมลทินไปโดยการล้างแค้นอย่างอยุติธรรมหรือการไม่ใส่ใจต่อความยุติธรรม พระเจ้าทรงเตือนพวกเขาให้ระลึกว่าพระองค์คือพระเยโฮวาได้ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางคนอิสราเอลนั้น คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่อธิบายสรุปในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 35 ข้อ 6 ถึงข้อ 34 เอาไว้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า ส่วนใหญ่เรามักจะมองว่าประโยคที่บอกว่าตาแทนตาฟันแทนฟันนั้น เป็นบทสรุปของความยุติธรรมในแบบฉบับของพันธสัญญาเดิม อันที่จริงแล้วนะครับการแก้แค้นเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของญาติใกล้ชิดที่เป็นชาย ทำให้ผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาอาจจะถูกตามมาล้างแค้นได้ ในสถานการณ์เช่นนั้น ผู้ที่เป็นฆาตกรอาจจะหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่เมืองลี้ภัย ซึ่งเป็นที่ปลอดภัย และในขณะเดียวกันก็ถือได้ว่าเป็นการถูกเนรเทศด้วยนะครับ กฎบัญญัติข้อนี้ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องผู้ที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนา แต่ยังเป็นการปกป้องแผ่นดินอีกด้วย โลหิตทำให้แผ่นดินเป็นมลทิน และไม่มีอะไรที่จะชำระแผ่นดินให้หมดมลทินจากโลหิตที่หลั่งลงบนนั้นได้ นอกจากโลหิตของผู้นั้นที่ทำให้โลหิตหลั่งลงนะครับ และเฉพาะเมื่อมหาปุโรหิตถึงแก่กรรมลงเท่านั้น ผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาจึงจะออกนอกเขตเมืองลี้ภัยได้ และการถึงแก่กรรมในกรณีนี้จะต้องเป็นการถึงแก่กรรมตามธรรมชาติไม่ใช่การเสียชีวิตเพื่อเป็นเครื่องบูชา ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 7 บันทึกเอาไว้ว่า พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิต ซึ่งการสิ้นพระชนของพระองค์ลบบาปทั้งสิ้นที่เราทำอันเนื่องจากความละเลยความอ่อนแอหรือเนื่องจากเจตนากระทำผิดนะครับ เราทุกคนมีเรื่องราวในชีวิตที่ทำให้อยากจะย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาด แม้ว่าเราได้รับการอภัยโทษบาปแล้ว แต่ผลของการกระทำของเรายังคงอยู่ ทั้งนี้ผู้ที่จะตามมาแก้แค้นเราอาจจะไม่ใช่มนุษย์คนใดคนหนึ่งเท่านั้นแต่อาจจะเป็นความคิดย้ำๆซ้ำๆของเราที่ตามมาหลอกหลอนตัวเราเองไม่มีสิ้นสุดนะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นอยากจะหนุนใจเราที่จะใคร่ครวญพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้และวิงวอนพระองค์ที่จะช่วยเราให้มีกำลังเอาชนะความคิดที่ฟ้องผิดที่มันรบกวนในจิตใจของเราอยู่เสมอ ด้วยความรักด้วยความเมตตาและฤทธิ์อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะได้มีชัยชนะพ้นมลทินบาปตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
หากแม้ความบาปครอบงำสันดานจิตตน บาปมีอิทธิพล เหนือชีวิตคนแน่นอน ดังปีศาจร้ายล้างผลาญระรานหลอกหลอน ให้ทางชีวิตบั่นทอน ประสบความทุกข์ระทม บาปเหมือนกาฝากอาศัยพฤกษาสู่สม หากเรามัวหลงงม ไม่คิดกำจัดให้ตาย เจ้ากาฝากร้ายคุกคามครองกลุ่มแผ่ไป เหตุให้พฤกษาวอดวายต้องตายเพราะกาฝากนาง โปรดมองกางเขนแล้วท่านจะเห็นเด่นตา พระคริสต์ทุกเวทนา หลั่งโลหิตนอ แผ่นดิน โลหิตพระคริสต์ทรงฤทธิ์ชำระราคิน ไถ่บาปล้างมวลมนทิน ชีวินสุทธาเสรี อยากพ้นทาสบาปต้องสารภาพโดยดีคำยอมอุทิศพลีชีวิตวิญญาณพันใส แด่องค์พระคริสต์เชื้อเชิญสถิตข้างในครอบครองชีวิตจิตใจ สู่ความเป็นไทยแน่นอน โปรดมองกางเขนแล้วท่านจะเห็นเด่นตา พระคริสต์ถูกเวทนา หลั่งโลหิตน้องแผ่นดิน โลหิตพระคริสต์ทรงฤทธิ์ชำระราคิน ไถ่บาปล้างมวลมนทิน ชีวินสุทธาเสรี อยากพ้นทาสบาปต้องสารภาพโดยดีคำยอมอุทิศพลีชีวิตวิญญาณพันใส แด่องค์พระคริสต์เชื้อเชิญสถิตข้างในครอบครองชีวิตจิตใจ สู่ความเป็นไทยแน่นอน